สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูผลงานที่น่าสนใจกันนะครับ ของบมจศรีตรังแอโกรอินดัสทรีหรือ STA เปิดปี หกสิบแปด มานี่กำไรสุทธิไตรมาสแรกไปเกือบ เจ็ดร้อย ล้านบาทเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ ถือว่าทำได้ดีนะคะ ท่ามกลางเศรษฐกิจโลกที่เอ่อก็ยังดูไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่
ปัจจัยสำคัญที่เห็นชัดๆ ก็คือเรื่องราคายางที่ปรับตัวสูงขึ้นนะครับ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกข้อมูลจากเอกสาร เอ็ม ดี แอนด์ เอ หรือคำอธิบายและวิเคราะห์ของฝ่ายจัดการนะครับ เป็นเหมือนรายงานที่เขาชี้แจงผลงานแบบละเอียดเลย
ค่ะ จะได้เห็นภาพชัดๆ ว่าเป็นยังไง แล้วบริษัทมองข้างหน้ายังไงต่อ เราจะมาดูกันตั้งแต่ภาพรวมเลยนะคะ แล้วก็แยกดูธุรกิจหลักคือยางธรรมชาติกับถุงมือยาง แล้วก็ไปดูเรื่องความแข็งแกร่งทางการเงินด้วย
ครับผม รวมถึงแผนด้านความยั่งยืนแล้วก็ภาพรวมอุตสาหกรรมกันค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเริ่มที่ภาพรวมก่อนเลย รายได้รวมไตรมาสนี้ก็อย่างที่บอกทะลุ สามจุดสี่ หมื่นล้านบาทค่ะ
ครับ เพิ่มขึ้นเยอะนะครับ เทียบปีก่อนนี่บวกไป สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย
ค่ะ มาจากทั้งราคาแล้วก็ปริมาณขายที่เพิ่มขึ้นด้วย ถ้าดูสัดส่วนก็ธุรกิจยางธรรมชาติยังเป็นตัวหลักนะคะ ประมาณ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อือหือ
ส่วนถุงมือยางนี่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ แต่จุดที่เอ่อน่าสนใจมากคือกำไรขั้นต้นรวมหรือ gross profit margin นะคะ
เป็นยังไงครับ
ขยับขึ้นมาชัดเจนเลยค่ะ เป็น เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ดีขึ้นจากทั้งไตรมาสก่อนหน้าที่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ปีก่อนที่ เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ด้วย
โห ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ การที่เขาเพิ่มกำไรขั้นต้นได้ทั้งสองธุรกิจพร้อมกันแบบนี้ก็ชี้ว่า เออการบริหารจัดการต้นทุนกับราคาขายนี่ทำได้ดีเลยค่ะ อาจจะเป็นจุดแข็งสำคัญเลย
ครับ น่าสนใจมาก งั้นเราลงรายละเอียดในธุรกิจหลักตัวแรกยางธรรมชาติกันหน่อย ปริมาณขายเป็นไงบ้างครับ
ปริมาณขายยังโตต่อนะคะ เป็นไตรมาสที่ หก แล้วค่ะ แต่เกือบเกือบสี่แสนตัน
โอ้โห ต่อเนื่องมาก
ค่ะ แต่ก็มีประเด็นเรื่อง อี ยู ดี อาร์ กฎหมายสินค้าปลอดการตัดไม้ทำลายป่าของยุโรปนะคะ ที่เขาเลื่อนบังคับใช้ไป
อ๋อครับ ที่มีข่าวกัน
ใช่ค่ะ ผลคือยอดขายยางที่ผ่านมาตรฐาน อี ยู ดี อาร์ เนี่ยลดลงไปชั่วคราว คือลดไปเยอะเหมือนกันประมาณ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คิว โอ คิว
อ้าว แล้วลูกค้าหายไปไหนครับ
ก็คือยางที่ยังไม่ได้ยืนยันตามเกณฑ์นั้น
อ๋อ แสดงว่า demand รวมๆ ยังอยู่แค่เปลี่ยนชนิดยางที่ซื้อไปก่อน
ถูกต้องค่ะ สะท้อนว่าความต้องการซื้อยางโดยรวมยังดีอยู่ แล้วที่สำคัญคืออัตรากำไรขั้นต้นของธุรกิจนี้ก็ดีขึ้นด้วยนะคะ เป็น แปดจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์
เอ๊ะทำไมถึงดีขึ้นได้ครับ ทั้งที่ต้นทุนน่าจะขึ้นตามราคายาง
เพราะราคาขายเฉลี่ยมันสูงขึ้นเยอะเลยค่ะ เทียบปีก่อนนี้บวกไปเกือบ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ในขณะที่ต้นทุนวัตถุดิบปรับขึ้นช้ากว่า
อ๋อ ครับครับ
แล้วก็บวกกับการใช้กำลังการผลิตที่เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ เป็นเกือบ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็ช่วยลดต้นทุนคงที่ต่อหน่วยลงไปได้
เข้าใจครับ แล้วแผนขยายกำลังการผลิตล่ะครับ ที่ตั้งเป้าไว้
อันนั้นก็คืบหน้าไปเยอะแล้วค่ะ ตอนนี้เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเป้า สี่ ล้านตันในปี หกเก้า แล้ว ก็คือเตรียมรองรับอุปสงค์ในระยะยาวไปเรื่อยๆ ค่ะ
ครับผม ชัดเจนครับ ทีนี้มาดูอีกธุรกิจหนึ่ง ถุงมือยาง ที่เคยเป็นดาวเด่นมากๆ ช่วงโควิด ตอนนี้สถานการณ์เป็นไงบ้างครับ เห็นว่ารายได้ลดลงนิดหน่อย
ใช่ค่ะ รายได้ลดลงเล็กน้อยจริง ๆ ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์เทียบกับไตรมาสก่อน เพราะปริมาณขายลดลงนิดหน่อยค่ะ ลดไปประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ คิว โอ คิว
อือหือ
แต่ก็ยังถือว่าอยู่ในระดับสูงนะคะ ประมาณ เก้าจุดสอง พันล้านชิ้น แต่แต่สิ่งที่สวนทางขึ้นมาชัดเจนเลยคือราคาขายเฉลี่ยค่ะ
ราคาขายดีขึ้นเหรอครับ
ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ เพิ่มขึ้นเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์จากไตรมาสก่อน แล้วก็เกือบ สิบแปดเปอร์เซ็นต์จากปีก่อน ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยห้า บาทต่อพันชิ้น
โห ราคาดีกลับมาขนาดนี้ แล้วกำไรขั้นต้นเป็นยังไงบ้างครับ
นี่แหละค่ะ จุดที่น่าสนใจมาก คืออัตรากำไรขั้นต้นของธุรกิจถุงมือยางนี่กระโดดเลยค่ะ จากประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์กว่าๆในไตรมาสก่อน มาอยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ในไตรมาสนี้
โอ้โห สิบสามเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ แสดงว่าบริษัทสามารถปรับราคาขายได้ดีมากๆ สอดคล้องกับการฟื้นตัวของอุตสาหกรรมโดยรวม
ครับ
บวกกับความยืดหยุ่นในการปรับสายการผลิตด้วยค่ะ ระหว่างถุงมือยางธรรมชาติ เอ็น อาร์ พี เอฟ กับยางสังเคราะห์ เอ็น บี อาร์ อันนี้ก็ช่วยได้ แม้ว่าอัตราการใช้กำลังการผลิตจะลดลงเล็กน้อยก็ตาม อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ค่ะ
แสดงว่าบริหารจัดการได้เก่งจริง ๆ ครับ ทั้งเรื่องราคาและก็การผลิต งั้นมาดูภาพรวมเรื่องความแข็งแกร่งทางการเงินกันบ้างครับ เป็นยังไงบ้าง
ฐานะการเงินยังแข็งแกร่งมากค่ะ สินทรัพย์รวมลดลงนิดหน่อย หนี้สินรวมก็ลดลงนะคะ เพราะมีการชำระคืนเงินกู้ระยะสั้นไป
ครับ ตัวชี้วัดสำคัญสำคัญอย่างอัตราส่วนสภาพคล่องหรือ current ratio ที่ใช้วัดความสามารถในการชำระหนี้ระยะสั้นก็ดีขึ้นนะครับ เป็น หนึ่งจุดเก้าแปด เท่า
เกือบสองเท่าถือว่าดีมาก
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญมาก ๆ อีกตัวคือ อัตราส่วนหนี้สินสุทธิต่อทุน หรือ net ดี อี ratio ค่ะ อันนี้บอกว่าบริษัทมีหนี้เทียบกับทุนเท่าไหร่
ครับ
ตัวนี้เป็นยังไงครับ
ยังต่ำมากค่ะ แค่ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง เท่าเอง แถมยังลดลงจากสิ้นปีก่อนด้วยซ้ำ
อ๋อ
ซึ่งแปลว่าบริษัทพึ่งพาหนี้น้อยมาก มีความเสี่ยงทางการเงินต่ำ โครงสร้างทุนมั่นคงดีค่ะ
ชัดเจนเลยครับว่าฐานะการเงินยังแกร่งมาก ทีนี้นอกจากเรื่องตัวเลข อีกมิติที่สำคัญมาก ๆ ในยุคนี้ก็คือเรื่องความยั่งยืน หรือ อี เอส จี ทาง STA เขามีความคืบหน้าอะไรที่น่าสนใจบ้างครับช่วงนี้
มีหลายโครงการที่เดินหน้าต่อเนื่องเลยค่ะ อย่างแรกก็คือการติดตั้งโซลาร์เซลล์ อันนี้ก็คืบหน้าตามแผนนะคะ เพื่อลดต้นทุนพลังงาน แล้วก็ช่วยเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วย
ครับผม
แล้วก็มีการนำ เอ ไอ มาใช้เพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน ผ่านโครงการชื่อ เอส อาร์ ไอ Trang เอ ไอ Direction สอง พันยี่สิบห้า
อ๋อ มีเอา เอ ไอ มาใช้ด้วย
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญอีกอันคือโครงการร่วมใจทำยางไทยอย่างยั่งยืน อันนี้จะทำผ่านแอป ศรีตรัง Friends เพื่อทำเรื่อง traceability หรือการตรวจสอบย้อนกลับแหล่งที่มาของยางนะคะ
การทำ traceability นี่มันสำคัญยังไงนะครับ อาจจะขยายความนิดหนึ่ง
อ๋อสำคัญมากเลยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการเตรียมพร้อมรับกฎระเบียบอย่าง อี ยู ดี อาร์ ที่เราคุยกันไปเมื่อกี้
ครับ
คือถึงแม้ตอนนี้จะเลื่อนไป แต่สุดท้ายมันก็ต้องกลับมาใช้อยู่ดี การที่บริษัทสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ว่ายางมาจากสวนไหน ไม่ได้มาจากการทำลายป่าไม้เนี่ย จะเป็นเหมือนใบเบิกทางสำคัญเลยค่ะในอนาคต
อือหือ
แล้วมันก็จะสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันด้วย คือมันไม่ใช่แค่ทำตามกระแส อี เอส จี ไปอย่างนั้น แต่เป็นการลงทุนเพื่ออนาคตจริง ๆ ค่ะ
เข้าใจเลยครับ เป็นการเตรียมพร้อมที่ดีมาก แล้วภาพรวมอุตสาหกรรมยางตอนนี้ล่ะครับ มีปัจจัยอะไรที่เราต้องจับตาเป็นพิเศษไหมครับ
ความผันผวนก็ยังคงมีอยู่ค่ะ ทั้งจากเรื่อง อี ยู ดี อาร์ ที่เอ่อยังไม่นิ่งเท่าไหร่
ครับ
แล้วก็ยังมีความไม่แน่นอนเรื่องมาตรการภาษีต่างๆ อย่างเช่นจากฝั่งสหรัฐที่อาจจะเข้ามากระทบราคายางได้ในอนาคต
อืม
แต่ถ้ามองในด้านพื้นฐานนะคะ อุปทานจากผู้ผลิตหลักอย่างไทย อินโดนีเซีย หรือไอวอรี่โคสต์ก็ยังคงมีอยู่ ส่วนฝั่งอุปสงค์โดยรวม แม้จะมีความกังวลอยู่บ้างในบางภาคส่วน แต่ก็ยังถือว่าอยู่ในระดับที่ดีค่ะ ยังไปได้อยู่
สรุปภาพรวมได้ว่า ไตรมาสแรกปี หกสิบแปด นี้ STA ก็ถือว่าทำผลงานได้แข็งแกร่งทีเดียวนะครับ สามารถรับมือกับความท้าทายต่างๆ ได้ดี
ใช่ค่ะ
โดยได้ประโยชน์หลักๆ เลยจากราคายางที่สูงขึ้น บวกกับการบริหารจัดการภายในที่มีประสิทธิภาพ ทั้งเรื่องการคุมต้นทุน การปรับราคาขาย
มาก
อือฮึ
บริษัทจะใช้จุดแข็งเหล่านี้ในการนำพาธุรกิจให้ฝ่าความผันผวนของตลาดที่ยังคงมีอยู่ไปได้อย่างไร
ครับ
ทั้งเรื่องกฎเกณฑ์อย่าง อี ยู ดี อาร์ ที่น่าจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ความไม่แน่นอนทางการค้าอื่น ๆ ในอนาคตด้วยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นประเด็นที่ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
น่าติดตามมากครับ ขอบคุณสำหรับข้อมูลและการวิเคราะห์วันนี้มากครับ
ยินดีค่ะ